เอาแมวเครื่องไหมเหรอ เดินบนถนนนี่เกือบคุกเข่าอะตรงนี้
ครับ
ได้ครับไป
ผมหัวไหล่ไม่ดีผมไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่หัวไหล่ไม่ดี
ไปได้ปะเอ่ย
ไม่ได้มั้งคือต้องอ้อมไปนู่น
ไม่ได้ไม่ได้
เหรอดีใจเหรอ
เออดีใจอะ
ดีใจเหรอ มาช่วยแล้วดีใจเหรอ
ปีครับปีที่แล้วก็เกือบถึงพื้นกระดานบ้านผม เพราะผมยังไม่ถึงยังคือชั้นสองผมยังอยู่ได้ไง
อืมแต่มันเป็นสองชั้นนะเนอะก็ดีไปดีเลยอะ
ใช่ครับ แต่เผอิญผมก็คงจะไม่อยู่แล้วครับกลางคืนผมก็ออกไปนอนอยู่ข้างนอกเลย
แล้วเดี๋ยวเขาย้ายของ
ปีนี้กับปีที่
นี่เขาก็ออกไปอยู่ข้างนอกครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วปีไหนหนักกว่า
ถ้าตอนนี้นะ
ครับ
ตอนเนี้ยปีที่แล้วหนักกว่าครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เพิ่งเริ่ม
คือท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณวันที่15เอาคืนวันที่15ครับ ที่ท่วม
น้ำตรงนี้ที่บางแห่งที่ลึกที่สุดประมาณกี่เมตร
ประมาณ4 เมตรครับ
4 เมตร
เพราะตอนนี้ตรงบ้านตรงเนี้ยยังสูงหน่อยถ้าตรงกลางเนี่ยประมาณ4 เมตร
ครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกปีไหม
ทุกปีครับ
แล้วทาง
ฝนแรงครับแต่น้ำขึ้น
น้ำมันมาจากไหนเนี่ย
ก็ทางนู้นนะครับ อะไรอะ
เรามาแค่นี้พอนะ
ตรงนี้มีกี่หลังคาเรือนทั้งหมด
ในซอยนี้มีทั้งหมด8ครับ
8 หลังคาเรือน
ครับผมเก็บของไว้แล้วกลางคืนก็อาจจะกลับเข้ามานอนหน่อยแต่กลางวันก็คือไม่มีใครอยู่แล้วก็ไปอยู่นู่นอ่ะ เนี่ยปีที่แล้วก็หลังคาเนี้ยพังไปเดี๋ยวอบตเขาเอามา ถ้าเป็นเรือเครื่องอะได้
อืม
ไม่เป็นไรกลับเลย
เนี่ยมันจะมีอยู่ข้างในตรงนี้อีกหลังหนึ่งแล้วก็ในนู้นอีกหลังหนึ่ง
มาแค่นี้พอ
แล้วทีนี้พอเกษตรเขามาตรวจปุ๊บเขาก็บอก ยังไม่ตายกระใบยังเขียว
อื ม มันเพิ่งมาตายอ่ะ
ใช่ครับ ปีที่รอบที่แล้วหลังคาเนี่ยพังไป แล้วตอนนี้ อันนี้ยังไม่อะไรตรงหมาบ้านนี้ เนี่ยน้ำท่วมปีแล้วมันไล่ออกจากบ้านมาวนไปนู่นแล้ว
ดูทุกวันเลยช่อง32อ่ะ
232
เช้ากลางวันเย็น
อ่านข่าวก็ตามข่าวบ้างเลยเนาะ
ใช่ ดูทุกวัน อ่านข่าวเก่ง
อะไรจะคุยด้วย นั่นน่ะ
ล้ำอย่าเพิ่งเข้าไป
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงมั่งทุ่งกระบอก
ธนาคารตอนนี้ก็น้ำขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม มันท่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่
15
15
มันมาตอนกลางคืนใช่ไหม
มากลางคืนแต่มันยังไม่ถึงบ้านเพราะตอนเช้า
อืม
วันที่16อะถึงเข้าบ้าน
ตอนนี้ข้างในมีกี่หลังคาเรือนครับ
7
7 7หลังคาเรือน
ครับ
ทุกบ้านท่วมหมด
คุณอะไรวางยอดนู่น
ครับ
ใช้ชีวิตกันยังไงต่อปีที่น้ำท่วมเนี่ย
ก็ เวลาน้ำท่วมเราก็ รู้ว่าน้ำมาแล้วก็ขนย้ายพอ
อืม
น้ำลงเราก็ย้ายกลับมาบ้านเราแล้วก็
ไม่ตอนแรก
อยู่เหมือนเดิม
มันมีการส่งสัญญาณไหมว่าน้ำจะเริ่มขึ้นเริ่มท่วมเราสังเกตจากอะไรผู้ช่วย
คือมันมีข่าวทางโทรศัพท์ทางหมู่8เขาส่งมาว่าน้ำหมู่8มาเยอะให้มันใช้เวลาตั้ง
อืม อ๋อ
6-7 ชั่วโมงกว่าจะมาถึง จากหมู่8มาถึงเนี่ย
อืม ครับ เจออย่างนี้ทุกปีนี่เป็นไงท้อใจไหม
ไม่อะมันมีเป็นประจำเป็น10 ปีมาแล้ว
จนเราชินแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ20ประมาณ20ชีวิตได้นะก็ตอนนี้คือตอนกลางวันออกไปศูนย์อพยพ
ครับ
กลางคืนก็กลับมานอน
ครับ
อย่างนี้ท่วมนี้ไฟอะไรก็ใช้ไม่ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
แล้วลูกสาว ครับลูกชายลูกสาวเมีย แล้วก็หลานชาย ใครเขาถามก็ผมไม่รู้จะหนีไปไหนเดี๋ยวน้ำก็ถึง
อยู่บนเรือดีกว่าเนาะ
ไว้บนเรือเลย
ที่บอกว่าพ่อใส่รองเท้าไปแล้วนะ